เจริญในธรรม เจริญในใจจงมีแก่พุทธบริษัททั้งหลายนั่นเอง วันนี้อาทิตย์ที่ 2 ของเดือนกันยายนแล้วนั่นเอง ก็ถือว่าเรา มาฟังธรรมเดือนละ 4 ครั้งเอง วันเวลาล่วงเลยผ่านไปช่วงแห่งวัยเราก็ผ่านไปตามลำดับนั่นเอง ความเกิด ความแก่ ความเจ็บใกล้เข้ามา ความตายก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นการไม่ประมาท ไม่พลาดไม่พลั้ง เผลอไปสร้างบาปกรรมเราก็ไม่เผลอประมาทพลาดพลั้งไปสร้างกรรมไม่ดี เราควรสร้างกรรมที่ดีนั่นเอง กรรมดีเนี่ยส่งผลให้เราเกิดเป็นมนุษย์สมบัติได้ สวรรค์สมบัติได้ พระนิพพานสมบัติเป้าหมายที่สูงสุดที่เราต้องปรารถนานั่นเอง ถ้าเราไม่ปรารถนาพระนิพพานสมบัติแล้ว เราก็มีอัตตาธิปไตย ประชาธิปไตยหมู่มากลากไป ปิตาธิปไตยเลยเข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้นั่นเอง ธรรมาธิปไตยต้องเป็นหลักของจิตใจนั่นเอง ฉะนั้นหลักของจิตใจต้องมีธรรมาธิปไตยเป็นหลัก เราอย่าปิดตาธิปไตยนั่นเอง ไม่ปิดธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เราฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วศรัทธา เราเลื่อมใสเราก็มาสั่งสอนตนเอง 3 นิ้ว สั่งสอนผู้อื่นแค่ 1 นิ้วนั่นเอง การสอนตนเองนี่ย่อมสำคัญกว่า สอนผู้อื่นนั่นเอง ถ้าตัวเองตั้งมั่น ย่อมให้ความเคารพ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเอง เคารพผู้อื่นเหมือนเคารพตัวเอง ให้เกียรติผู้อื่นเหมือนให้เกียรติตนเองนั่นเอง ไม่ประมาทผู้อื่น คือไม่ประมาทตนเอง ที่เราต้องเพียรสร้างคุณงามความดีไปเรื่อยๆนั่นเอง ถ้าใครไม่เพียรสร้าง ก็เรื่องของเขาเรื่องของเราเพียรสร้างอริยทรัพย์ 1 ศรัทธา 2 ศีล 3 หิริ 4 โอตตัปปะ 5 พหุสัจจะ 6 จาคะ 7 ปัญญานั่นเอง สร้างอริยะไปเรื่อยๆ แล้วก็ อริยทรัพย์ก็เป็นทรัพย์ที่ไม่หมดไปในจากจิตใจของเรานั่นเอง จิตนี้ไม่ตายหรอก ตายไปแต่ร่างกาย ทรุดโทรมไปแต่ร่างกาย แต่จิตใจนี่มันก็สุขบ้าง ทุกข์บ้าง เฉยๆบ้าง นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องมีความสุข ในการที่เราเกิดเป็นมนุษย์นั่นเอง เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนดังยุงมีดีที่ไวคนนั่นเอง ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคน ก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบ เขาเรียกมนุษย์สาเพราะคิดถูกพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะคิดผิด พูดผิดทำผิดจิตประวิงทำในสิ่ง นำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก ให้รีบยกใจตนรีบบักบั่นขวนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมายที่เราเกิดมานั่นเอง ฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เราก็เอามนุษย์ต่อมนุษย์ มนุษย์ไปต่อสวรรค์ จากสวรรค์ไปพระนิพพานเลยนั่นเอง ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ฉะนั้นเราจะละอัตตาธิปไตยประชาธิปไตยหมู่มากลากไป ปิดตาธิปไตยก็จะไม่มี อยู่ในจิตใจของเรามากเกินไปนั่นเอง เราจะมีธรรมาธิปไตยเป็นหลัก เราจะละอคติสี่อคติเพราะความรัก อคติเพราะความโกรธ อคติเพราะความหลง อคติเพราะความกลัวนั่นเอง อคตินี้เราต้องเพียรละให้เบาบางให้ว่างเบานั่นเอง ถ้าไม่ละแล้วเราก็จะเกิดมนุษย์สมบัติบ้าง สวรรค์สมบัติบ้าง พรหมสมบัติบ้าง แล้วหนักกว่านั้นคือเราต้องตกอบายในภูมินั่นเอง เพราะความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลงนั่นเองนี่แหละ ความโลภไม่รู้จักพอนั่นเอง ฉะนั้นความโลภไม่รู้จักพอนี่ทำให้คนทั้งหลายต้องตกต้องจม ต้องมีการเผาบ้านเผาเมืองเหมือนประเทศเนปาลนั่นเอง ที่เราเคยไปเมื่อปี 2555 ยังเจริญอยู่ ยังไม่มีรัฐประหาร ยังไม่มีการเผาบ้านเผาเมือง ยังมีสถานที่พุทธศาสนาอยู่ แต่ถูกศาสนาพราหมณ์ ฮินดูกลืนไปเหลือประมาณ 5% 10% แล้ว ความเป็นพุทธนั้นมีน้อยนั่นเอง ฉะนั้น ศาสนา พุทธในประเทศเนปาลมีประมาณไม่ถึง 10% นั่นเอง ฉะนั้นเราเชื่อว่า ศาสนาพุทธเกิดในประเทศเนปาลในประเทศอินเดียจริง แต่ ไม่สามารถรักษาศาสนาอยู่ในประเทศได้ ย่อมมาเจริญในประเทศไทย ประเทศพม่า ประเทศจีน ประเทศรอบๆข้างนั่นเอง ฉะนั้น ต้นแม่ของศาสนาก็เสื่อมไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่ศาสนาที่เจริญคือศาสนาพุทธเจริญทั้งศาสนาวัตถุ ศาสนพิธี ศาสนธรรม ศาสนบุคคลนั่นเอง แต่บุคคลเขาไม่เจริญก็เรื่องของเขา ที่เขาทำผิดติดคุกติดตารางเพราะความโลภ ความประมาทพลาดพลั้งนั่นเอง แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครองนั่นเอง นี่แหละมาในศาสนาก็มีอยู่นั่นเอง ฉะนั้นการที่เรามีพระเจ้าพระสงฆ์ท่านต้องปฏิบัติดี ท่านต้องปฏิบัติตรงต่อพระนิพพาน ท่านต้องปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ท่านต้องปฏิบัติเหมาะควรสมควรแก่สมณเพศสมณวัยของท่าน ท่านก็จะเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็สบายถึงใครว่าดีก็ตาม ไม่ดีก็ตาม ท่านก็อยู่ได้นั่นเอง อยู่ด้วยความพอเพียง ไม่ได้มีความโลภ ความโกรธ ความหลงนั่นเอง ละ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ก็เป็นพระที่สมบูรณ์นั่นเอง ฉะนั้นถ้าเราไม่ละราคะโทสะโมหะ มันก็จะเพิ่มพูนไปเรื่อยๆ เพราะธรรมดาจิตใจของเรา ถ้าเราไม่ทวนกระแสมันย่อมไหลลงต่ำนั่นเอง ให้อยู่เฉยๆ ย่อมอยู่ไม่ได้ ธรรมดาจิตใจที่ไม่ทวนกระแสแล้วมันก็ย่อมไหลลงที่ต่ำนั่นเอง ลงไปสู่ราคะโทสะโมหะ มีบ่วงคอคือบ่วงลูกบ่วงหลาน บ่วงข้อมือคือบ่วงผัวบ่วงเมีย บ่วงข้อเท้าคือบ่วงทรัพย์สินสมบัติสามบ่วงนี้ลัดไปไหนไม่ได้ ฉะนั้นเราถึงไม่อยาก มีครอบครัว ไม่มีครอบครัวก่อนบวชอยู่แล้ว เราเห็นความทุกข์ในชีวิตครอบครัวของโยมพ่อโยมแม่ ต้องทำมาหากิน ต้องทำงานหนักมากนั่นเอง เราเลยไม่อยาก ต่อ ความทุกข์ให้คนอื่นนั่นเองคือว่าเรามีขันธ์ห้าก็ทุกข์พอแรงแล้ว มีขันธ์10ก็ทุกข์อีกนั่นเองขันธ์15ก็ทุกข์ขันธ์20ก็ทุกข์นั่นเองแต่เราต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อนถ้าใครมีครอบครัวแล้วไม่สามารถหนีจากครอบครัวแล้วเราก็เกื้อกูลกันนั่นเองเราก็จะเป็นกามคุณ การเกื้อหนุนไปสู่มนุษย์สมบัติ ไปสู่สวรรค์สมบัติไปเพื่อพระนิพพานสมบัติได้เองเราจะเป็นกามคุณเราจะไม่เป็นกามโทษคือไม่โทษผัวโทษเมียไม่โทษลูกโทษหลานไม่โทษทรัพย์สินสมบัติคือว่าเราให้แก่ความสะดวกต่อเราในตอนที่เราแก่เฒ่าชราเราเจ็บป่วยก็อาศัยลูกอาศัยหลานนี่แหละมาเฝ้ามาดูแลมาเลี้ยงดูแต่เขาส่งได้แค่นั้นแหละก็ส่งไปหาหมอส่งให้สะดวกสบายขึ้นไม่สามารถส่งให้เราไปถึงพระนิพพานได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงว่าอัตตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยาอัตตาหิสุทันเตนะ นาทังลภติทุลพังตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนใครอื่นเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ถ้าตนประพฤติปฏิบัติเหมาะควรแล้วก็เป็นผู้หายากยิ่งในโลกนี้นั่นเองฉะนั้นเราต้อง เป็นผู้พึ่งตนเองเป็นหลักนั่นเองอย่าพึ่งคนอื่นพึ่งคนอื่น พึ่งได้ชั่วคราวพึ่งยาวๆต้องพึ่งตนเองนั่นเอง เรามีหัวหนึ่ง เท้าสองมือสองเราร่างกายหนึ่งเราก็ต้องสร้างประโยชน์ตนประโยชน์คู่ประโยชน์หมู่ประโยชน์สังคมนั่นเอง เราอย่าไปโทษสังคมบางคนก็โทษสังคมไม่ดี ไปมีการเอารัดเอาเปรียบมาก็สำมะเลเทเมาจนเป็นพิษสุราเรื้อรังตายไปก็จำนวนมากนั่นเองนี่แหละคนที่ไม่รักตัวเองไปโทษแต่สังคมทำให้ตัวเองต้องตกจมไปสู่อบายมุขสี่คือว่าเป็นนักเลงเจ้าชู้นักเลงสุรานักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเองคนชั่วในใจไม่พยายามกำจัดออกก็คบคนชั่วภายนอกไปเรื่อยคนพาล พาลไปหาผิดนั่นเองแต่ถ้าเราคบบัณฑิต บัณฑิตก็จะพาหามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนั่นเองบัณฑิตนักปราชญ์ก็อยู่ ในใจของเราทั้งหลายเราต้องค้นหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้คุ้มคุมตัวเองให้อยู่ให้รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร อย่างคนขึ้นมาหลุบเราเห็นว่ามาทำไมนี่ก็ตอบตัวเองไม่ได้ก็เดินลงไปเลยนั่นเอง ไม่รู้ว่ามากราบพระไหว้พระมาเที่ยว เขามีคำถามว่ามาทำไมไม่รู้จักคำตอบเลยเดินลงไปเลยนั่นเองนี่แหละคนไม่รู้จักว่ามาทำไม เราเกิดมาทำไมเกิดมาทำกรรมดีทำกรรมชั่วเกิดมาดีบ้างชั่วบ้างเกิดมาเพื่อมรรคผลพระนิพพานเกิดมาเพื่อเบียดเบียนกันนั่นเองเราต้องรู้ถ้าเราไม่รู้มันเป็น บุคคลที่อภัสสัตว์ที่ไม่เจริญนั่นเองเราต้องหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้คุ้มนั่นเองคุมตัวเองให้อยู่ให้รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมา เพื่อจะสร้างบารมีประเทศไทยประเทศที่น่าอยู่มากกว่าประเทศเนปาลประเทศอินเดียประเทศจีนประเทศ เวียดนามประเทศกัมพูชาประเทศพม่าประเทศลาวประเทศ ต่างๆเขาสู้ประเทศไทยไม่ได้แม้แต่ประเทศศรีลังกามีพุทธศาสนาจำนวน 80% ก็ตามแต่ก็ไม่เจริญเหมือน เมืองไทยนั่นเองเมืองไทยมีพระกษัตริย์เป็นพุทธมามกะที่ท่านยัง ได้บวชทุก ท่านนั่นเองทุกพระองค์ที่ท่านบวชก่อนที่จะมาครองราชย์ท่านต้องมีการบวชการประพฤติปฏิบัติเป็นพุทธมามกะนั่นเองนี่แหละศาสนาพุทธในเมืองไทยถึงตั้งมั่นเพราะมีกษัตริย์ มีการเมืองแล้วก็มีประชาชนที่นับถือพระพุทธศาสนาจำนวนมากมากกว่า 60-70% นั่นเองฉะนั้น ชาวพุทธในเมืองไทยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบากนั่นเองยกเว้นไปอยู่ทางภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็อยู่ลำบากอยู่เพราะเขาแย่งกันกินแย่งถิ่นแย่งกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันครอบครองมันเลยอยู่ลำบากนั่นเอง ฉะนั้นการอยู่ประเทศไทยตอนล่างนี่ก็ลำบากแต่ภาคกลางภาคเหนือตะวันออกตะวันตกนี่ก็ยังอยู่ได้สบายอยู่ฉะนั้นเราอยู่เมืองไทยเราถือว่าเป็นอยู่ในประเทศอันสมควรเหมาะควรนั่นเองพระพุทธเจ้า ถึงตรัสกับเทวดาที่มาถามว่าอะไรเป็นมงคล แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอเสวนาจะพาลานังการไม่คบคนพาล ปันติทานันจะเสวนาการคบบัณฑิตปูชาจะปูชนียานังการบูชาบุคคลที่ควรบูชานั่นเอง การอยู่ในประเทศอันสมควรการมีศิลปวิทยาการเลี้ยงมารดาบิดาการสงเคราะห์หมู่ญาติการเห็นสมณพราหมณ์การธรรมชากัจฉาการฟังธรรมการทำพระนิพพานให้แจ้งนั่นเองนี่แหละเป็นมงคลทุกอย่าง38ประการนั่นเองฉะนั้นเรามีมงคลแล้วเราเห็นพระเห็นสงฆ์เราได้ใส่บาตรทำบุญพาลูกพาหลานใส่บาตรทำบุญ พาลูกหลานทำบุญไหว้พระเห็นพระมาบิณฑบาตก็ใส่พาลูกพาหลานใส่บาตรทำบุญรับพรก็ถือว่าสร้าง ให้เป็นพุทธมามกะนั่นเองถ้าเราไม่ พาลูกพาหลานทำมันก็จะเหินห่างจากพระจากสงฆ์จากการเสียสละนั่นเองไม่มีการให้ทานไม่มีการรักษาศีลไม่มีการเจริญสมาธิภาวนามันก็ไม่ทำตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านเลยตรัสบอกให้อุบาสกอุบาสิกามีการให้ทาน 2มีศีล3มีภาวนานั่นเองท่านก็สอนพระว่าให้มี ศีลมีสมาธิ มีปัญญาเอง ถ้าพระไม่มีศีลก็สิ้นศีล โยมไม่มีศีล ศีลก็เริ่มหมดความดีไปเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นศีลมันก็อยู่ที่เราท่านทั้งหลายต้องสมาทานเองนั่นเอง ปานาทินนา อพรหมจริยามุสาสุรานั่นเอง ศีลห้าปัญจพรหมจรรย์นี่แหละทำให้ เราทั้งหลายเป็นผู้ยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ เป็นผู้ไม่ยินดีในกาม ถึงเราจะติดในกามอยู่ เราอย่าหมกมุ่นในกามมาก ถ้าเราหมกมุ่นในกามมาก มันก็เบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่นเอง ทำให้กามตัวเองเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆ กามผู้อื่นเพิ่มพูนไปเรื่อยๆ เราก็จะจมแช่เนิ่นช้าเสียเวลาไปเรื่อยๆ เราก็จะไม่รู้จักพระนิพพานนั่นเอง ซึ่งเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง เป็นผู้ที่ต้องเดินไปคนเดียว ไม่สามารถจะจูงลูกจูงหลานไปได้ ต่างคนต่างเดิน ต่างคนต่างมีเป้าหมายนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงว่า ท่านตรัสว่า อัฏฐตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นแค่ผู้บอกผู้สอนเท่านั้น สิ่งที่จะกระทำหรือไม่กระทำจะเดินหรือไม่เดินก็เป็นเรื่องของเราทั้งหลายต้องเดินไปสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนั่นเอง เจริญมรรคไปเรื่อยๆ แล้วเข้าถึงนิโรธคือนิพพานนั่นเอง จิตส่งออกเป็นสมุทัย ผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตเป็นมรรค จิตพิจารณาจิตทำลายกิเลสในจิตอย่างแจ่มแจ้ง เป็นนิโรธนั่นเอง ฉะนั้น นิโรธคือความดับทุกข์โศกโรคภัย ดับการเวียนว่ายตายเกิด ดับอุปกิเลส16ได้นั่นเอง อภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโซความประทุษร้าย โกโทความโกรธเคือง อุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโคความลบหลู่ดูถูก ปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสาความริษยา มัจฉริยัง ความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล ซาเทยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ ซารัมโพความไม่ยอมตาม มีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มาโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังเอง อุปกิเลส16 เราท่านทั้งหลายผู้พูดก็ตามผู้ฟังก็ตามมีทุกข้อนั่นเอง ฉะนั้น การมีคุณธรรมคุณงามความดีมีมาก อุปกิเลส16ก็จะมีน้อยไปเรื่อยๆ ถ้า อุปกิเลส16มีมากคุณธรรมบารมีก็เหลือน้อยไปเรื่อยๆนั่นเองนี่แหละ เราจะเป็นทางขึ้นหรือว่าทางลงนั่นเองลงไปสู่โลกหรือว่าไปสู่ธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าเพื่อความหลุดพ้นเราก็จะเป็นคนที่ เพียรชำระอุปกิเลส16ไปทุกข้อนั่นเองถ้าเราไม่เพียรละมันก็จะพอกพูนเหมือนที่พูดตั้งแต่ต้นว่าจิตถ้าไม่ฝึกดีแล้ว ย่อมไปคลุกคลีกับโลกกับสิ่งต่างๆนั่นเองฉะนั้นเราต้องไม่ยินดีในโลกต้องยินดีในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า พุทธเจ้าถึงตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรานั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติผู้ให้ธรรม ย่อมชนะการให้ทั้งปวงนั่นเองการให้ธรรมในการเทศนี้ไม่ต้องมีการเทศเราเทศมาหลายร้อยหลายพันการเทศแล้วก็ไม่ได้มีการเทศเท่าไหร่นั่นเองก็เราก็เทศสอนตัวเองเป็นหลักนั่นเองเราไม่ได้เทศเพื่อจะแลกเงินแลกทองแลกปัจจัยจากญาติโยมโยมเขาจะโอนมาก็ได้ไม่โอนมาก็ไม่เป็นไรเราก็เทศตัวเองเป็นหลักนั่นเอง เราก็สอนตนเองเป็นหลักสอนผู้อื่นเป็นเรื่องรองนั่นเองฉะนั้นการที่เราทั้งหลายต้องสอนตัวเองเราต้องเรียนรู้ทำคำสั่งสอนพระเจ้า เราก็จะเข้าถึงพระนิพพานเองถ้าเราไม่เชื่อพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอัตถตโรตถาตถา ตถาเป็นคตเป็นผู้บอกผู้สอนเท่านั้นสิ่งที่ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็เป็นเรื่องของเราทั้งหลายที่เราต้องปฏิบัติด้วยกายของเราเอง ด้วยกายสมบัติของเราเองด้วยวจีสมบัติที่เราเอาวจีมาสวดมนต์เอามโนสมบัติมีความเชื่อความเลื่อมใสนั่นเองนี่แหละ กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3นั่นเองกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3นั่นเองไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นไม่ พยาบาทเบียดเบียนไม่มีความเห็นผิดในคันลองคองธรรมนั่นเองมโนกรรม3นี่แหละเราจะไม่มีความเห็นผิดเพื่อเราจะได้ มีความเห็นถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมนั่นเองสัมมาทิฏฐิก็ถูกต้องถูกตรงถูกจริงถูกธรรมมีความดำริออกจากกามคือตัวปัญญานั่นเอง สัมมาทิฏฐิก็ตัวปัญญาสัมมาสังกัปปะก็ตัวปัญญานั่นเองนี่ความดำริออกจากกามเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายต้องดำริเองถ้าเราไม่ดำริออกจากกามกามมันก็จะเพิ่มพูนมันจะพอกพูนไปเรื่อยมันดินพอกหางหมูอีกหน่อยหมูก็เดินไม่ได้นั่นเองนี่แหละ ตัวสองอย่างหรือว่ามรรคข้อที่1ข้อที่2สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ นี่แหละเป็นตัวทำให้เราเกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสามารถมองทะลุให้ถึงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อไปพระนิพพานสมบัติได้นั่นเองแล้วสัมมาวาจาก็ต้องมีด้วยสัมมากัมมันตะการทำการงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายะความ ภาคเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิ คือความตั้งใจมั่นชอบนั่นเอง นี่แหละความตั้งใจมั่นชอบประกอบด้วยธรรม คือสัมมาสมาธิที่เราต้องตั้งมั่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตใจของเราเองนั่นเอง ฉะนั้นการที่เราทั้งหลายเจริญมรรคมีองค์8เจริญโพชฌงค์7 <coughs> เจริญโพชฌงค์7นั่นเอง สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์นั่นเอง นี่แหละ โพชฌงค์ทั้ง7นี้เราควรเจริญให้มาก ทำให้มากแล้วก็มีพละ5 อินทรีย์5ศรัทธาวิริยะสติแล้วสมาธิปัญญานั่นเอง แล้วมีสัมมาประธาน4เพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น 2เพียรชำระของเก่าที่มันมีอยู่แล้ว 4ทำบุญทำกุศลให้ถึงพร้อม 4รักษาบุญกุศลให้เป็นบารมีให้ได้นั่นเอง เป็นทานบารมีจนถึงอุเบกขาบารมีนั่นเอง เหมือนพระพุทธเจ้า ท่านเกิดมาหลายร้อยหลายพันชาติ ท่านสร้างบารมีเป็น ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิฐานบารมี เจริญเมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ท่านเลยมีเต็มที่เต็มกำลัง ท่านเลยเป็นคนที่ สร้างบารมี10ยังไม่พอ สร้างบารมี20ยังไม่อิ่ม สร้างบารมี30ทัดเต็มที่เต็มกำลังท่านถึงเป็นพระพุทธเจ้าที่เป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง คู่กับพระธรรมนั่นเอง พระพุทธเจ้าเรียกว่าหนึ่งก็ได้ พระธรรมก็เรียกว่าหนึ่งนั่นเอง คุณของพุทธเจ้ามี56คุณพระธรรมคำสั่งสอนมี38 3กับ8ก็รวมเป็น11 5กับ6ก็รวมเป็น11นั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านจะไม่ให้เกินพระธรรม เพราะท่านได้ทำคำสั่งสอนพุทธเจ้าองค์ปฐมเรื่อยมาถึงปัจจุบันเลยทำให้ท่านได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าถึงเคารพพระธรรมมากนั่นเอง สัพพทานังธัมมทานังชินาติผู้ให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวงนั่นเอง พระพุทธเจ้าฟังธรรมของสาวกที่ท่านเทศน์ท่านก็นิ่งเงียบเข้าสมาธิฌาน ให้พระ ท่านเทศน์ได้ท่านสอนนั่นเอง ท่านไม่มีการท้วงการติงอะไรนั่นเอง นี่แหละการฟังธรรมนี่แหละทำให้เรา มีสติมีสมาธิมีปัญญา ทำให้เรามีความ สุขความสงบความร่มเย็นมีความศรัทธาไม่เบื่อไม่หน่ายสักทีมีสัมมาประธานสี่แล้วไม่พอเราก็มีสติปัฏฐานสี่ คือกายเวทนาจิตธรรมนั่นเอง นี่แหละสติปัฏฐานสี่มันต้องมีด้วยถ้าเราไม่มีสติปัฏฐานสี่แล้วเราก็ไม่มีสัมมาประธานสี่ สัมมาประธานสี่นั่นเอง ถ้าเราไม่มีสัมมาประธานสี่เราก็ไม่เห็นอริยสัจสี่นั่นเอง เห็นทุกข์กำหนดรู้สิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละมรรคควรเจริญนิโรธทำให้แจ้งนั่นเอง อิทธิบาทสี่ฉันทะคือความพอใจ วิริยะคือความเพียรจิตตะคือการฝึกจิตให้เข้มแข็งวิมังสาใคร่ครวญสิ่งนั้นว่าเราทำเพื่ออะไรนั่นเองนี่แหละตัวปัญญามันจะขาดไม่ได้ตัวสมาธิเหมือนกันก็ขาดไม่ได้นั่นเองตัวสมาธิกับตัวปัญญานี่แหละทำให้เราถึงความหลุดพ้นได้ พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราเจริญศีลสมาธิปัญญาให้เราเป็นพระภายในนั่นเอง ถึงใครไม่เห็นเราเห็นถึงใครไม่รู้เรารู้ว่าเราเป็นพระเป็นผู้ที่ชำระเหมือนพระที่ท่านสวดท้าย หลังจากที่สวดทำวัดเช้านั่นเองท่านเทศท่านสอนว่าจีรปรินิพุตัมปิตังภควตังอุสิอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลส แม้ตรัสรู้พระนานแล้วพระองค์นั้นศรัทธาอัครสมานาคาริยังบาบาชิตาเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตัสมิงภควติบรหมจริยังจรามาประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภิกขุนางสิกขาซาชีวสมาปนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายตังโนพรหมจริยังอิมัสสะเกวารสะดุขาทันทาสะอันตกิริยายาสังวัตตุขอให้พรหมจรรย์ของเราท่านทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดนั่นเองนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราถือพรหมจรรย์เป็นหลัก การถือได้ชั่วคราวถือได้ตลอดก็ยิ่งดีนั่นเองถ้าเรามีครอบครัวก็อยู่ในศีลห้ากาเมบ้างถ้าเราอยู่คนเดียวก็ศีลห้าปัญจพรหมจรรย์สมาทานศีลห้าปัญจพรหมจรรย์จากกาเมก็เป็นอพรหมจริยาก็จะยินดีในเนคขมมะบารมีนั่นเองการยินดีในเนคขมมะบารมีนี้แหละทำให้เราถึงสาวกภูมิได้ปัจเจกภูมิได้ถึงพุทธภูมิได้ถึงพระโพธิสัตว์ที่จะได้มาตรัสรู้ได้นั่นเองฉะนั้นศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นแต่เบียดเบียนอุปกิเลส16เบียดเบียนสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในจิตใจของเราท่านทั้งหลายนั่นเองในวันนี้กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่นกลุ่มสวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิทำวัดเช้าทำวัดเย็นเราทั้งหลายต่างมารวบรวมกันฟังธรรมใน YouTube ใน Facebook บ้างเราก็มาฟังธรรมเพื่อเสริมสติเสริมสมาธิเสริมปัญญาเสริมศรัทธาให้เราถึงอริยทรัพย์7ประการนั่นเองเราก็จะมีความสุขในเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อไปพระนิพพานให้เราท่านทั้งหลายน้อมบุญกุศลบารมีที่เราทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบันน้อม แผ่ไปให้บิดา มารดาหมู่ญาติของเราทั้งหลายผู้ที่เกี่ยวข้อง